สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะพบกับ Baantiwa เช่นเคยค่ะวันนี้จะชวนเพื่อนๆมาทำเค้กมันสำปะหลังกันค่ะ ซึ่งในวันนี้จะทำรสชาติแบบไทยๆจะมีความนุ่มหนึบหอมหวานมันอร่อยมากๆเลยค่ะเราไปดูส่วนผสมและวิธีการทำกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มจากการนำมันสำปะหลังที่สดใหม่นะคะมาล้างทำความสะอาดจากนั้นหั่นเป็นท่อนขนาดจับถนัดมือและนำมาลอกเปลือกออกให้หมดค่ะ ซึ่งมันจะมีเปลือกสองชั้นคือชั้นสีน้ำตาลและชั้นสีขาวที่เป็นลักษณะแข็งๆนะคะลอกออกให้หมดจากนั้นนำมาล้างทำความสะอาดอีกครั้ง จากนั้นเราจะนำเส้นใยแข็งๆที่แกนกลางของมันออกโดยการผ่าครึ่งแบบนี้ค่ะ เมื่อได้มันสำปะหลังแบบนี้แล้วนะคะเราจะนำไปหั่นเป็นชิ้นเล็กๆเพื่อที่จะนำไปปั่นให้ละเอียด ในขั้นตอนนี้เพื่อนๆสามารถนำไปขูดให้ละเอียดก็ได้เช่นกันค่ะแล้วแต่สะดวกกันเลยนะคะ จากนั้นเราจะนำมันสำปะหลังจำนวนห้าร้อยกรัมมาปั่นให้ละเอียดโดยการเติมน้ำเปล่าจำนวนสี่ร้อยกรัม โดยการนำเข้าโถปั่นและแบ่งครึ่งปั่นจำนวนสองครั้ง เราก็จะได้มันสำปะหลังที่ปั่นละเอียดแบบนี้นะคะจากนั้นนำมาใส่ในชามผสม เติมน้ำตาลจำนวนเจ็ดสิบกรัมความหวานกำลังพอดีนะคะไม่หวานมากซึ่งวันนี้จะใช้น้ำตาลแบบไม่ฟอกสี จากนั้นใส่ไข่ไก่จำนวนหนึ่งฟองจะเป็นไข่ไก่เบอร์ไหนก็ได้ค่ะเติมเกลือนิดหน่อยแค่ปลายช้อนเล็กๆเพื่อเพิ่มความกลมกล่อมจากนั้นเติมกะทิจำนวนหนึ่งร้อยกรัมใส่รวมลงไป เพิ่มความหอมด้วยกลิ่นวานิลาจำนวนหนึ่งช้อนชาจะทำให้ขนมมีความหอมอร่อยมากยิ่งขึ้นจากนั้นใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดี เติมแป้งมันสำปะหลังจำนวนยี่สิบห้ากรัมใส่รวมลงไปเพื่อให้ขนมเซ็ตตัวกันดีมากยิ่งขึ้นหรือเราจะไม่ใส่ก็ได้ค่ะจากนั้นใช้ตะกร้อมือตีส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันอีกครั้งจนไม่เหลือฝุ่นแป้ง จากนั้นเรามาเตรียมอุปกรณ์ในการอบเค้กกันค่ะวันนี้เราจะใช้พิมพ์ขันข้าวในการอบทาน้ำมันพืชบางๆก่อนเล็กน้อยนะคะจากนั้นตักส่วนผสมของแป้งลงไป ในวันนี้เราจะใช้พิมพ์ขันข้าวขนาดเจ็ดเซนติเมตรนะคะในสูตรนี้เราจะตักจนเต็มพิมพ์จะได้ทั้งหมดจำนวนสิบสองถ้วยค่ะ จากนั้นนำไปอบด้วยไฟสองร้อยยี่สิบองศาโดยการเปิดไฟบนล่างเป็นเวลายี่สิบนาที และอบต่อด้วยไฟบนอีกห้านาทีค่ะเราก็จะได้เค้กมันสำปะหลังแบบนี้ค่ะ ขนมที่อบเสร็จใหม่ๆแบบนี้มีความหอมมากๆเลยค่ะ ขนมที่อบเสร็จใหม่ๆนะคะจะหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะจะมีความหอมมากๆและมีความนุ่ม เราจะรอให้เย็นสนิทก่อนนะคะให้ขนมเซ็ตตัวดีและนำออกจากพิมพ์ได้ง่ายๆแบบนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เค้กมันสำปะหลังเหนียวนุ่มหนึบรสชาติแบบไทยๆ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่ารสชาติเป็นแบบไหนลองทำกันดูนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ Baantiwa ได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ